โอ้ ลูกมันสองตัวนี่ นี่ ตัวแม่ ตัวแม่ เดี๋ยว เพิ่นซื้อสองโคม โอ้ เพิ่นซื้อเอาแต่ลูกมัน แยกเอาลูกพี่น้องนะ นี่ ลูกมันอยู่ประมาณจักเดือนนี่ 3 เดือน 4 เดือนนะ นี่ สูงประมาณเมตรบ่ฮอด 80 เซนนะ เพิ่นเอาแต่ลูกมันนะครับนะ เดี๋ยวผมถามเพิ่น สองตัวเท่าไหร่ ร้อยเลี้ยงนะครับ ร้อยเลี้ยง เดี๋ยวผมจะพาเบิ่งร้อยเลี้ยง เดี๋ยวร้อยเลี้ยงหลายแฮง อ้าย สองตัวซื้อเท่าไหร่
13,000 ครับผม
โอ้ ตัวละ 7,000 แม่นบ่ ตัวน้อยสองตัวนี่บ่
แม่นครับ น้อยสองตัว
อีหล่าน้อยเชอรี่อยู่ ปีนี้ขึ้น ม.ใดก่อ ม.5 เนาะ เออ ม.5 แล้วเด้อพี่น้อง โอ้ย ถ่ายเพิ่นเกือบปี เดี๋ยวสิมาอุดหนุน นี่แค่นั้นแซ่บอยู่ ทองหยิบทองหยอด พี่น้องมาก็ลองแวะขวามือเบิ่งนะครับนะ แนมๆ ทางขวามือเบิ่ง เผื่อน้องมากับพ่อนะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมบรรยากาศนะครับ ผมถ่ายไปหลายแหละ แต่ผมสิตัดต่อ ผมถ่ายไปลงหลายมื้อนะครับ ผมถ่ายไปลงหลายมื้อ
อันนี้เป็นหัว
อ๋อ อันนี้กินง่าย เอาตัวนี้ดีกว่า อ่ะ
นั่นเป็นสังขยาค่ะ
เดี๋ยว โอ้ หม้อแกง โอ้ พี่น้อง ใหญ่เด้ วันละ 15 บาท กินมาเรื่องนี้อิ่มเลยนี่ เออ เอามาอุดหนุนอีหล่าน้อยเนี่ย เดี๋ยวจะพาเบิ่งงัว เบิ่งราคางัว ขึ้น ม.5 เนาะ โรงเรียนกันทรมนะ ขึ้น ม.5 เกรดเฉลี่ยออกแล้วบ่ เกรดเฉลี่ยออกแล้วบ่ เกรดออกแล้วบ่ เกรด
ค่ะ
ได้ 3 กว่าคือเก่าบ่
ได้ 4 ค่ะ
4 เที่ยวก่อนถามก็ 4 เด้เนาะ
ค่ะ
เที่ยวก่อนเคยถามอยู่ เคยได้ 4 อยู่แม่นบ่ เคยได้เกรดเฉลี่ย 4 บ่
3
โอ้ 3 จุดเท่าใด 3.5 แต่เทอมนี้ได้ 4.00 โอ้ พี่น้องเอ้ย อนาคตก็บ่แม่นแพทย์ก็เป็น แต่บ่แม่นแพทย์ก็จะเป็น โอ้ ดีนะครับ ได้เรียนเก่งนะครับ เรียนเก่ง เออ ประมาณนี้ เดี๋ยวน้าฝากก่อน พ่อไปไหน พ่ออยู่ไหนพ่อ พ่ออยู่ไสพ่อ
ไป
โอ้ ไปเลาะ โอ้ ไปซื้อของ อ่ะ เดี๋ยวรับเงินทอน ตัวนี้น้าฝากไว้ก่อน เดี๋ยวน้าออกเมือ เดี๋ยวน้ามาเอา
ทอน 35
เกรดเฉลี่ย 4 พี่น้อง โอ้ เก่ง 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 ม.5 อีกหน่อยก็สิเอ็นทรานซ์แล้ว อ่ะ ไปพี่น้อง พี่น้องก็กดข้ามได้นะครับ กดข้ามได้ เพราะว่าผมสิถ่ายให้เห็นบรรยากาศ ว่าบรรยากาศในตลาดนำนะครับ มันจั่งเป็นตาเบิ่งพี่น้อง ถ่ายได้ราคาหลายกะ เพราะว่านี่นะครับ อุ๊ย นั่นเนี่ย แล้วเลี้ยงมาก็หอบลูกหอบหลานนะครับ มาจากอำเภอไหนครับ ถาม
มาแต่เดชครับ
โอ้ มาแต่เดชนะครับ 24 24 อุดหนุนฝากไว้เด้อ จ้า จ้า ขนม เดี๋ยวจะมาเอา มาพี่น้อง 16,200 135 16,200 เวียดนามว่าผอม ผอม ผอม จ่อย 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 แพงหลาย แพงหลาย 16,200 ทักมาฮอดพี่น้อง พอดีพ้อบรรยากาศซื้อขายก็เลยถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับ เป็นตัวเมียนะ โอ้ ฝนคือตกแฮงแท้
ฮะ
อยู่ตาอูด
ตาอูดตก
โอ้ ใหญ่บ่ได้มาทางนั้น ใหญ่มาทางไผบึงแม่นบ่
มาไผบึง
โอ้
ตกเมื่อเช้าบ่
บ่ฮู้กัน น้ำหลายคัก
แต่เมื่อวานไหนตก เมื่อวาน
โอ้ โอ้น้ำหลาย
เมื่อวาน ไอ้มืดตึ๊บฟังคุณล่ะ ช่วงฝนตกไอ้เป็นไงกำลังไปเก็บงัว
เออ พี่น้องพาเบิ่งบรรยากาศคุยกับใหญ่อยู่
พอจิต พอจิต
16,200 บาท ขออนุญาตพี่น้อง มันก็ต้องพูดคุยกับพ่อใหญ่ มันรู้จักนี่เด้นะครับ
ตัวไหนเนาะ มาใส่
โอ้ รอยเลี้ยงเขามาหลายอยู่พี่น้อง เอ้า ขออนุญาตตัดกัน เอาให้พ่อใหญ่ 22,500 นี่นะครับ เบิ่งอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นควายนะครับเด้อ 135 สูงครับ แต่ส่วนอายุผมพอนี่เบิ่งฟันนะครับ 2 ปีมีบ่นะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งถ่ายให้เลย 12,500 ให้นะครับ ให้ โอ้ เดี๋ยวเบิ่งถ่ายให้เด้อ ขออนุญาตไปทางใด เอาไปทางนี้น่าจะได้อยู่ เดี๋ยวเบิ่งถ่ายให้นิดนึง นี่ โอ้ นี่ครับถ่าย ในหมื่น เอ้ย 22,500 นะครับ เนี่ย เบิ่งควายให้สองตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวพยายามถ่ายให้เยอะที่สุดนะครับนะ ถ่ายให้เยอะที่สุดแล้วก็คลิปสั้นวันพฤหัสวัน เอ้ย ขออภัยครับ วันอาทิตย์ วันจันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ก็สิพยายามเป็นลงเป็นคลิปถ่ายทอดในคลิปในตลาดว่าต่อไปนะครับ ได้คลิปแนวโน้ม คลิปทั่วไปนี่ก็เฮ็ดเหมือนเดิมนะครับ เฮ็ดเหมือนเดิมนะครับ เฮ็ดเหมือนเดิม เนี่ย พี่น้องนะครับ สิเบิ่งราคาวัวนะครับ คนซื้อคนเดียวกันเบิดนะครับ ตลาด ไม่ว่าจะเป็นสังขะนะครับนะ ตลาดส้มป่อยน้อยนะครับ ตลาดศีขรภูมิ ตลาดแยกการช่าง ตลาดอำเภอวารินชำราบ คนซื้อคนเดียวกันหมด พี่น้องก็เบิ่งตลาดใดก็ได้นะครับนะ เนี่ย ผมก็ย้ำเฮ็ดนี่ได้สองตัวเลยพี่น้องนะ ประมาณนี้ เดี๋ยวจะพาเข้าไปข้างใน เลี้ยงเนี่ยกำลังสิออกเมือนะครับนะ กำลังสิกลับบ้านพอดี พ่อร้อยเลี้ยงเพิ่นเข้ามาซื้อ ยายแล้วก็เลาะเบิ่งก่อนนะครับ เลาะเบิ่งก่อนนะครับ นี่บรรยากาศร้อยเลี้ยงนะครับ เรามีการขออนุญาตครับ โอ้ย เดี๋ยวพี่น้อง เพิ่นคุยกันอยู่ เดี๋ยวต้องมีมารยาทจักหน่อย หาร้อยเลี้ยงเขาก็เข้ามาซื้อแม่ลูกหลายโคมนะครับนะ แล้วก็งัวเต้หมื่นนะครับนะ เข้ามาหลายโคมนะ ร้อยเลี้ยง เบิ่งเพิ่นจะให้ราคาบ่ กำลังปรึกษากันอยู่ เอ้า โอ้ ร้อยเลี้ยงเข้ามามื้อนี้หลายอยู่นะครับ หลายอยู่นะครับ มีอาจซื้อบ้างนะครับ ซื้อแล้วก็บางทีก็เข้ามาเบิ่งราคา เบิ่งบรรยากาศนะครับ เพราะว่าตลาดงัวบ่แม่นว่าสิมีแต่งัวนะครับ มี เบิ่งราคาตัวนี้เนี่ย 130 นะครับ ส่วนสูงพี่น้องถ่ายให้หลากหลายเนี่ย เป็นงัวแยกลูกก็ได้นี่ งัวเป็นแยกลูกแล้วพี่น้องนะ งัวตัวนี้เนาะครับ นะ หนังหนาดีนะครับ หมื่นเท่าใด หมื่นนะ หมื่นน้อยๆ นะครับ บ่ฮู้ว่าหมื่นเท่าใดนะครับ เพิ่นซื้อขายกัน เดี๋ยวผมสิถามให้พี่น้องนะ เบิ่งเงินก็สิเป็นเงินหมื่นอยู่นะครับ เนี่ย หาบรรยากาศ ตอนนี้ผมย่างมาช่วงกลางๆ สนามนะครับ เป็นเส้นกลางนะครับ เส้นกลางเนี่ย เส้นกลางนะครับ อ๋อ เพิ่นซื้อ ในเบิ่งขาแข้ง เบิ่งซี่โครง พี่น้องขออนุญาตนะครับ พอดีพ่อใหญ่เรา กัมพูชาให้เท่าไหร่วะ เพราะว่าเห็นกัมพูชาเพิ่นมาเบิ่งอยู่นะครับ มาไล่อยู่นะครับ 150 นะครับ ฟันแท้ประมาณ 3 ปีนะครับ ต้องเบิ่งฟันแท้นะครับ เดี๋ยวจะรู้อายุเขา ฟันแท้ประมาณสองคู่ครับ 3 ปี กัมพูชาให้เท่าไหร่ครับ บางเสาร์ เพิ่นให้บ่
วังนี้ขายเลย 30 37.
อ๋อ 37,000 กัมพูชาซื้อหรือเปล่า หรือคนไทย
บ่ฮู้คือกัน
โอ้ย คนตัวสูงๆ ไหมที่ไลฟ์โทรศัพท์นะ โอ้ น่าจะแม่นนะครับ 37,000 ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ไปเลย ไปเลย 37,000 เพิ่นต่อรอง ผมก็เลยเดินผ่านนะครับ เดี๋ยวผมก็มาถามให้ย้อนหลัง 37,000 ไป อุ้ย มาทาง ไปทางพี่ ไปทางพี่ โอ้ย หลงสาว 14,000 15,000 แม่ลูก ลูกแม่นะ
3,500
13,500
ตัวใหญ่
มาเบิ่งหันเพิ่นให้แล้วครับ เพิ่นให้เท่าไหร่แล้วครับเพิ่น
เพิ่นให้ 10,000
อุ้ย
10,000 จะไปลักไสจะมาได้
มันก็ โอ้ย เพิ่นให้ก็ดีอยู่ เพิ่นให้ คันแม่นผมเอางัวมาขาย ถ้าเพิ่นให้มันก็ดีอยู่ดอก แต่แห่งบางทีก็ต้องให้มันใกล้เคียงแน่นะ ถ้า 10,000 มันก็บ่แม่นนะครับ มีคนให้ก็ดี อยากได้ 13,500 นะครับ ให้ 10,000 ก็ประมาณนั้นแหละครับ อยากได้ 13,000 ให้ 10,000 มันก็ค่อยๆ ไล่ขึ้นไปนะครับนะ แม่ 145 อยู่ลูกอะ ประมาณเมตร 4 เดือนลูกนะ นี่บรรยากาศนะครับ ให้ 10,000 ตัวนี้ มาโคมนี่ เบิ่งเพิ่นให้เท่าใดยาย โอ้ เขาแหลม แม่ 137 38 ลูกตัวผู้นะครับ ประมาณ 2 เดือน 3 เดือน บ่เกินจากประมาณนี้น้อยๆ แต่ลูกเหลี่ยมดีนะครับ เหลี่ยมดีลูก หาเบิ่งเพิ่นให้บ่ นะครับ นี่ก็ร้อยเลี้ยง ผมก็ถามเพิ่น บางหันเพิ่นบอกว่าเพิ่นมาจากภูฝ้าย คือบ่ไกลมาก ประมาณ 5 กิโลจากนี่นะครับ บ่ฮู้ว่าขึ้นหยัง โอ้ ขึ้นขุนหาญ ขุนหาญ
ก็บ่ยากเด้ยาย คนเขาง่ายคือหยัง มาแล้วบ่มีเอาเมือนำเพิ่นนี่ ขายลูกเดียว ลุกกระซังขายลูกเดียวเด้อเพิ่นนี่
ยายขอเบิ่งก่อน
บ่เข้าใจบ่มาหา
<laughs> อ้าว พี่น้อง
ก็เลือกก่อนล่ะ
เออ นะ วันไหนราคากันลูกมันเหลี่ยมดีดีนะครับ ไป ตัวนั้นผมถ่ายไปแล้วพี่น้องนะ เดี๋ยวผมอาจจะต่อจากตัวนี้ พ่อใหญ่อยู่บ้านซังเม็กบ้านเดียง
4 โลไปฮอดบ้าน
บ่ เออ ยังอยู่ครับ
เพิ่นให้เท่าไหร่นี่ ราคา
500
สองบ่
20,000
โอ้ 20,500 งัวน้อยอยู่แถวคูมันขึ้นนะตัวนี้ 140 20,500 โอ้ พี่น้อง เดี๋ยวเสียงเพลงมาต้องไปก่อน บ่ อ๋อ บ่ โอ้ ราคานี่ให้ไปส่ง
เออ เขามาพุทธเราว่าไหน
โอ้ เลยบ้านเดียง โอ้ เลยบ้านซังเม็กไปหลาย 7-8 โลพุ้น
24 กิโลเพิ่นว่า
เออ ออกไปอำเภอน้ำขุ่น
โอ้ย บ่ไปเลย
ก็ประมาณนั่นล่ะ 24 โลล่ะ เส้นไปอำเภอน้ำขุ่นนะครับ ห้วยสะเหลา เป็นรอยต่อกันทรลักษ์น้ำขุ่น 21,500 นี่ ไปพี่น้องเฮา คนบางๆ นะเด้อพี่น้อง เดี๋ยวผมจะตัดใส่ให้มันสวยๆ งามกันแล้วกันนะครับ โอ้ 150 นะครับ ตัวแดง ส่วนตัวเหลืองนี่ประมาณ 145 นะครับนะ สองตัวมึงเพิ่นให้ตัวใดนะครับ เป็นงัวลูกกระทบนะครับ หูถึงปาก บราซิลผสมบรามันนะครับ ว่า โอ้ เพิ่นว่าตัวแดง ตัวแดง เพิ่นเอาตัวแดงไปครับ เนี่ยผมเฮ็ดคลิปบอกหลายคลิปแล้วพี่น้องนะครับ งัวแดงนี่จะถูกเลือกก่อนนะครับนะ งัวแดงจะถูกเลือกก่อน ก่อนงัวเหลือง งัวขาว งัวโบดนะครับนะ งัวแดงจะถูกเลือกก่อนพี่น้องนะครับ นี่เพิ่นก็จะเอาสองกัวอยู่นะครับนะ บ่ฮู้ว่าเพิ่นให้สองเท่าใด เดี๋ยวผมพยายามหลบแอลกอฮอล์หน้าแล้วกัน
เวียดนามตัวอยู่ครับ
เพิ่นให้เท่าใด สองเท่าใด เดี๋ยวผมถามเพิ่นเอง เดี๋ยวผมถามเพิ่นเอง
อยู่เพิ่นอันเพิ่น
เดี๋ยวผมหลบไปแอลกอฮอล์อยู่เลยพี่น้องนะ พอดีหน้าเราถือแอลกอฮอล์อยู่นะ ผมก็เลยหลบอยู่ นี่ เดี๋ยวผมถามให้ บางทีก็เพิ่นต่อรองกันอยู่พี่น้อง เฮาก็ต้องมีมารยาทนะครับ บางทีผมก็ถามทีหลังนะครับ ถามทีหลังแล้วก็ขึ้นเป็นตัวหนังสือให้ก็ได้ รับรองนะครับ ราคาซื้อขายจริงแน่นอนนะครับ บ่ต้องห่วงสำหรับช่องของผมนะครับ เบิ่งนะ เขาให้เท่าไหร่ เนื้อมีนะครับ เนื้อมี หนังมี เขากดโทรศัพท์ กดโทรศัพท์ให้กันอยู่
ต่อกันทางโทรศัพท์
พอดีกับสื่อสารนะครับ นี่คือการสื่อสารของพ่อค้าเวียดนามนะครับ เพิ่นก็กดบวกลบคูณหารนะครับ ในโทรศัพท์นะ โอ้ โอ้ คู่นี้ให้ 45,000 ถืกตัวละ 22,000 22,500 <laughs> โอ้ย บ่ได้แพงเลย นี่ เขาเฉลี่ยให้กันครับ ตัวนี้สิได้หลายกว่าอยู่นี่นะ 25,000 ตัวนี้ 20,000 ประมาณนั้นแหละครับ สำหรับครับผมตีนะครับ ตัวนี้บ่แม่น 150 เด้อพี่น้อง ตัวนี้ 155 ไปเลย ตัวนี้จัง 150 โอ้ ตัวแดง 25,000 ตัวเหลือง 20,000 ผมตีให้ โอ้ เนื้อก็สูสีอยู่เด้พี่น้อง เนื้อสูสีอยู่ หรือสิตีเป็นตัวแดงสอง บ่แม่น บ่แม่นพี่น้อง งัวแดงต้องได้ราคาดีกว่า ประมาณนี้ละ คู่นี้ 45,000 นะครับนะ คู่นี้ 45,000 เดี๋ยวมีตัวผู้อีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวพาเบิ่งตัวผู้ สุดๆ สุดๆ ตัวนี้เขาให้ 22,000 โอ้ ให้ราคาดีอยู่เด้อ ตัวผู้ตัวนี้ พี่น้องมันสั่นได้ ผมบ่มีไม้กันสั่น นี่ 22,500 140 ได้พี่น้อง 140 อ่อนๆ ดอกนะ 40 อ่อนๆ หมายถึงว่า 38 39 40 ประมาณนี้ บ่ได้เบิ่งฟันนะครับ เดี๋ยวผมเบิ่งแข้วให้ โอ้ ฟันแท้กำลังสิขึ้นนะครับ ฟันน้ำนมนี่ คู่หน้านี่หล่นแล้วนี่ ฟันแท้กำลังสิขึ้น งัวกำลังสิเข้า 2 ปีนะครับตัวนี้ นี่ ว่าเบิ่งฟันนี่ก็โกหกบ่ได้นะครับ 22,500 เดี๋ยวคือมันต้องซื้อให้นะครับ นี่ อ๋อ หน้าเราสิเอางัวไปแล้ว ขอบคุณหลายๆ เด้อ พี่น้องไปเบิ่งตัวใหม่ก่อน เดี๋ยวสิบ่ได้เบิ่งหลายตัว เอาถ่ายบรรยากาศยาวๆ ดีกว่า พี่น้องยังสิได้เบิ่งบรรยากาศรอบๆ นะ เบิ่งรอยเลี้ยงเฮาซื้อเหมือนเดิมเลย งัวไต่หมื่นรอยเลี้ยงเฮานี่ เนี่ย พวกเนี่ยก็มาไต่หมื่น โอ้ย รอยเลี้ยงเขาหลายนะครับนะ หนึ่งกลุ่ม สองกลุ่ม สามกลุ่ม สี่กลุ่ม ทั้งหมดอีกนะครับนะ ห้า หก เจ็ด แปด 10 กลุ่ม สามกับสาม 40 50 พุ้นละมีแน่นอน ส่วนมากสิมาซื้องัวไต่หมื่นนะครับ รอยเลี้ยง พี่น้องกดข้ามได้นะครับ กดข้ามได้ ผมอยากถ่ายบรรยากาศแบบรวมๆ นะครับ เนี่ย พี่น้องนะครับ รอยเลี้ยงนะครับ รอยเลี้ยงเพิ่นมาหาแม่ลูกนะครับ เพิ่นก็ขอไปเลี้ยงแน่นะครับ ยายแล้วว่าขอไปเลี้ยงแน่นะครับ แม่ลูก ลูกแม่พี่น้อง ลูก โอ้ย งัวนี่ลูกมันสองโตนี่แหละ สองโต แม่มัน 140 อยู่นะ ผมฟังอยู่พี่น้องนะครับ เพิ่นอยากได้เท่าใดให้เท่าใดนะครับ เพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่เนี่ยนะ ยายเป็นรอยเลี้ยงนะครับ รอยเลี้ยงนะครับนะ รอยเลี้ยง ซื้อให้หลานเลี้ยง ยายว่าซื้อให้หลานน้อยเลี้ยงนะ โอ้ สิได้กันอยู่พี่น้อง ขาดกันอยู่ 500 โอ้ย โอ้ มันก็ขันไปหมดน้ำ เพราะมันขันไปหมดโดดข้ามมานี่ก็พอได้อยู่
มีตัว
<laughs> โอ้ย อันตรายพี่น้อง ชินแหละนะพี่น้อง เดี๋ยวจบเท่าไหร่ เดี๋ยวถ่ายรายละเอียดกัน ค่าได้ ถ่ายรายละเอียดให้ นะ ดีอยู่ 140 เป็นรอยเลี้ยงครับ ผมอยู่ทางด้านทิศตะวันออกของตลาดนะครับนะ เข้ามาเส้นกลางก็จะมีสามแยกนะครับ เลี้ยวขวามา เนี่ย ยังแนมเห็นเส้นแยกการช่างไปศรีเกษอยู่ เบิ่งเพิ่นให้เท่าใด เดี๋ยวผมจะขึ้นไปตรงซื้อให้พี่น้อง ย่านพี่น้องบ่ได้เบิ่งหลายตัวนะครับ ย่านพี่น้องบ่ได้เบิ่งหลายตัว เพิ่นกำลังเนี่ยต่อรองกันอยู่ เดี๋ยวผมจะถามแล้วขึ้นไปตรงซื้อให้นะครับเด้อ นี่